นี่คือดาบพิฆาตอสูรของจริง
ถ้าตุ้ยคิดว่าดาบของตุ้ยเป็นของจริง ก็ลองมาสู้กับพี่สิ
เห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่ของจริง แค่เต็งก็หักแล้ว เนี่ยทำเรื่องดาบพิฆาตอสูรเสียหมด บอกแล้วไงมันไม่ใช่ของจริง นี่ของจริงอยู่นี่ บอกแล้วไง บอกแล้วไง
เฮ้ย พี่เบลล่าเอาอะไรกัน ตีพี่ทำไม
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อืม เดี๋ยวจะต่อ ดาบพิฆาตอสูรกับโล่ เพื่อจะไปต่อสู้และพิชิตเมืองและยึดเมืองนั้นให้ได้ วิ่งจ้าโล่ ตุ้ย ไปตุ้ยไปเล่นดาบพิฆาตอสูรข้างหลังกันพี่ต่อดาบพิฆาตอสูรกับโล่เรียบร้อยแล้ว มาตามมานะ เดี๋ยวพี่จะไปเอาม้ามาก่อน
ไปพี่โรดมึงพร้อมสู้แล้ว ไปกันเลย
ยี่กับกับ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 กับกับกับ มุ่งสู่ภูเขาที่โจมตีเราเมื่อพันปีก่อน ข้าจะจัดการสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้ จุ่ม หนีไปไหนมานี่นะ
เฮ้ยเฮียนั่นไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูร ของจริง นี่คือดาบพิฆาตอสูรของจริง
นี่คือดาบแห่งแสงสว่าง นี่คือโล่ที่ไม่มีวันแตกหักได้ย่า
นี่ต้องใช้อันนี้ อันนั้นมันไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรของจริง
เราเตรียมตัวตายได้หรือจบชีวิต อ้ากับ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 
เนี่ยทำเรื่องดาบพิฆาตอสูรเสียหมด
ถ้าตุ้ยคิดว่าดาบของตุ้ยเป็นของจริง ก็ลองมาสู้กับพี่สิ พี่มีดาบแห่งแสงสว่างและโล่ที่ไม่มีวันแตกหักเข้ามาเลย
เห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่ของจริง แค่เต็ง ก็หักแล้ว
แต่มันสามารถจับกลับเข้ามาเป็นเหมือนเดิมได้ เข้ามาต่อสู้เอง เฮ้ยทำไมโจมตีแต่ดาบพี่อะ จ้า รับหัก
ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ดาบฆาตศูนย์ของจริง
เฮ้ย เจ็บมือนะตุ้ย ทำไมต้องตีพี่ด้วยอ้อน
บอกแล้วไงมันไม่ใช่ของจริง นี่ของจริงอยู่นี่ บอกแล้วไง บอกแล้วไง
เฮ้ย พี่เบลล่าเอาอะไรกันตีพี่ทำไม ตีพี่ทำไมคะ
ก็ยังไม่เอาดาบฆ่าสูตรของจริงมาเล่นนะคะ
โอ๊ยเราจะตีกันทำไม แค่มันไม่ใช่ของจริง มันก็ไม่เห็นจะต้องตีกันเลยลูก ก็เป็นจินตนาการไง อันนี้พี่เบิ้ลอ่ะเขาใช้ตัวต่อที่พี่เบิ้ลเขาชอบต่อมาต่อเป็นดาบกับโล่กำบังไง เราไปตีพี่เขาทำไมขอโทษพี่ไบเบิ้ลเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ย แล้วพี่เขาก็จะเจ็บเนี่ย รู้ไหมว่าการเล่นแบบเนี้ยจะเอาอะไรมาเล่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาบพิฆาตอสูรของแท้เท่านั้น การเล่นก็คือการใช้จินตนาการในการเล่น เอาอะไรมาเล่นแทนดาบก็ได้ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อย่านิสัยเกเรแบบนี้นะคะลูกไม่ดีเลย
ค่ะ บอกแล้วไงมันไม่ใช่ของจริง นี่ของจริงอยู่นี่ บอกแล้วไงบอก จบแล้วนะคะ ละครสั้นเรื่องนี้ เรื่องเด็กนิสัยเสีย ชีวิตจริงน้องกับเฮียไม่ได้ตีกันนะคะ เพราะเราเป็นพี่น้องกัน รักกันดีไม่ทำร้ายกันเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ดูคลิปนี้แล้วสนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกเราก็กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายพระเจ้าอยู่หัว